โรงเรียนชุมชนไกรลาสวิทยาคม เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต 2 ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลแสนตอ อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2458 ผู้ก่อตั้งคือพระกงไกรลาศ นายอำเภอน้ำปาดคนที่ 4 พระพุทธรูปประจำโรงเรียนได้แก่ พระพุทธไกรลาสมุนีนาถมงคล ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 339 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 21 คน ผู้อำนวยการ 1 คน ครู 13 คน ลูกจ้างประจำ 1 คน ครูอัตราจ้าง 3 คน บุคลากรสนับสนุน 3 คน ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนไกรลาสวิทยาคมคนปัจจุบัน นายอำนวยศรีนาค ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยยึดโรงเรียนเป็นฐาน และมีหลักการกระจายอำนาจ ด้วยหลักการบริหารจัดการโรงเรียน บ้าน วัด ชุมชน จัดการศึกษาให้โรงเรียนน่าอยู่ คำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียนเป็นสำคัญ ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนชุมชนไกรลาสวิทยาคม เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ผู้เรียนทุกคนเข้าถึงการพัฒนา การดูแล การจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ โดยครูและบุคลากรมืออาชีพ สืบสานวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น รักสิ่งแวดล้อม ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนาโรงเรียนสู่โรงเรียนคุณภาพดังนี้ งานวิชาการถือเป็นหัวใจสำคัญของโรงเรียน โรงเรียนชุมชนไกรลาสวิทยาคม ได้ทำการปรับปรุงหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และสาระภูมิศาสตร์ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม เพื่อการนำไปใช้ประโยชน์ และเป็นกรอบในการวางแผน และพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา และจัดการเรียนการสอน โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้มีกระบวนการนำหลักสูตรไปสู่การปฏิบัติ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มุ่งให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะสำคัญ 5 ประการดังนี้ 1. ความสามารถในการสื่อสาร 2. ความสามารถในความคิด 3. ความสามารถในการแก้ปัญหา 4. ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต 5. ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี โรงเรียนได้ดำเนินการบริหารงบประมาณโดยเน้นการมีส่วนร่วมในการวางแผนการใช้งบประมาณ มีการวางจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และมีการใช้จ่ายงบประมาณตามแผนอย่างคุ้มค่า กำกับการดำเนินงานการจัดซื้อจัดจ้างให้เป็นไปตามระเบียบพัสดุ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดระบบบริหารงานบุคคล โดยมีการวางแผนอัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดทำแฟ้มข้อมูลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดทำโครงการกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาบุคลากรให้มีและเลื่อนวิทยาฐานะและประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีการติดตามการประเมินผลการปฏิบัติงานและสร้างขวัญกำลังใจของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งผลให้ครูและบุคลากรในโรงเรียนสามารถปฏิบัติงานได้สำเร็จตามเป้าหมาย งานบริหารทั่วไป โรงเรียนมีการพัฒนาระบบบริหารจัดการและบริการโดยดำเนินงานธุรกิจอย่างเป็นระบบบริการเท่าเทียมและทันเวลา มีการพัฒนาอาคารสถานที่ให้ปลอดภัย สะอาด ร่มรื่น และเป็นแหล่งเรียนรู้ มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างทั่วถึง ให้ความร่วมมือกับชุมชนในการดำเนินกิจกรรมต่างๆมีการระดมทรัพยากรเพื่อการจัดการศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการบริหารกิจการนักเรียน โดยทำแผนปฏิบัติงานตามโครงสร้างของโรงเรียน มีโครงสร้างที่ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ครอบคลุมทุกด้านอย่างเหมาะสม สร้างคุณธรรมให้เกิดขึ้นในโรงเรียน มีความรับผิดชอบในหมู่คณะ จัดการศึกษาให้สามารถนำไปใช้ในการพัฒนาทักษะชีวิต พัฒนาศักยภาพ และความสามารถในการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ สืบสานศิลปวัฒนธรรม ประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น พัฒนาสุขภาพกายด้วยกายบริหารให้มีสุขภาพที่ดีทั้งกายและจิตใจ มีจิตสาธารณะ น้อมนำศาสตร์พระราชา และพระบรมราโชบายของรัชกาลที่ 10 มาใช้ในกิจกรรม โรงเรียนได้มีการดำเนินงานโดยการขับเคลื่อนการดำเนินงานทั้ง 5 ฝ่ายงาน ตอบสนองนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ จนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ โรงเรียนชุมชนไกรลาสวิทยาคม เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ที่มีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศระดับทอง ตามโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และถอดบทเรียนการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับเขตพื้นที่การศึกษา พุทธศักราช 2563 จากหน่วยงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต 2 โรงเรียนชุมชนไกรลาสวิทยาคม ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้เป็นโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน ระดับ1ดาว จากหน่วยงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต 2 โรงเรียนชุมชนไกรลาสวิทยาคม มีผลการประเมินการพัฒนาโรงเรียน สู่โรงเรียนคุณภาพ 6Q ปีการศึกษา 2562 อยู่ในระดับเพชร จากหน่วยงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต 2 โรงเรียนชุมชนไกรลาสวิทยาคม ได้รับการรับรองมาตรฐาน โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง จากหน่วยงานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์ โรงเรียนชุมชนไกรลาสวิทยาคม เป็นสถานศึกษาต้นแบบ ด้านการพัฒนารูปแบบ การจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ระดับภาค ภายใต้โครงการ TFE Team for Education ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 จากหน่วยงานสำนักงานศึกษาธิการภาค 17 โรงเรียนชุมชนไกรลาสวิทยาคม ผ่านการประเมินคงสภาพรอบที่ 3 บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปีการศึกษา 2563 ถึง 2567 จากหน่วยงานมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา และการดำเนินงานตามโครงสร้างการบริหารงาน ส่งผลให้ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ การจัดการศึกษาระดับปฐมวัย โรงเรียนชุมชนไกรลาสวิทยาคม เป็นโรงเรียนศูนย์เด็กปฐมวัยต้นแบบ อำเภอน้ำปาด จัดการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 มุ่งเน้นการส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน คือด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา เต็มตามศักยภาพ และเหมาะสมกับวัย เพื่ออยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุข